คอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่น TikTok
เพลงใหม่เพิ่นพี่น้องคะเพลงใหม่เพิ่น
บ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน
นึ่งข้าวให้พ่อแน่
อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน เพื่อ TikTok สานฝันสักวันเราจะ
น้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋ง กับบอสโจเพลงใหม่ค่ะพี่น้องคะ
สบา
อย่าลืมเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ
ย ลูกอัดคลิปนี้ จะเสร็จตอนไหน
อย่าลืมเด้อเพื่อนๆพี่ FC ของ
แล้วลูกสิไป
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเจ้าอย่าลืม มื้ออื่นแล้วพร้อมกันทั่วประเทศมื้ออื่นก็คือคืนนี้แหละค่ะ
เขาให้พอ เด้อ
มื้ออื่นของ ฝั่งยุโรปแต่ว่าของเมืองไทยน่ะก็คือมื้อนี้แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะนึ่งข้าวให้พ่อแน่นึ่งข้าวให้พ่อแน่ ไปซอยหนุนซอยดันเก้าโมงเด้อค่ะพี่น้องค่ะเก้าโมงเก้าโมงเช้าของทางเมืองไทยแต่อาจจะเป็น ทางยุโรปนี่ข่อยบอกเลยว่าตีสี่ค่ะทางยุโรปตีสี่เด้อค่ะตีสี่ตีสามตีสี่ทางอังกฤษเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าทางเมืองไทยเก้าโมงเช้านึ่งข้าวให้พ่อแน่ไปเบิ่งค่ะ ถ้าบ่ไหวแล้วถ้าบ่ไหวแล้วแม่นบ่คะถ้าบ่ไหวเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่า เป็นกำลังใจให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้สาวน้อยน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะบอกเลยว่าบ่มีผู้ใดมาแทนค่ะฮักแล้วฮักเลยเพิ่นยืนที่หนึ่งค่ะถึงจะมีคลื่นลูกใหม่มากระทบ แต่ว่าฮักน้องแล้วฮักเลยเป็นกำลังใจให้น้องเสมอและตลอดไปเด้อค่ะสู้ๆเด้ออีหล่าขาแม่นบ่ค่ะตอนนี้บ้านการสร้างบ้านก็คืบหน้าไปหลายแล้วเนาะ ขนาดว่าเพิ่นไปกินข้าวอยู่บ้านเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะก็มีแฟนเพลง FC แฟนคลับไปให้กำลังใจน้องฮอดบ้านฮอดหยัง บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนนี่ล่ะค่ะบอกเลยว่า เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆ FC แฟนคลับเพิ่นก็ไปเบิ่งความน่าฮัก ความน่าฮักความเป็นธรรมชาติของน้องแม่นบ่ค่ะกินข้าวไปกินไปคุยไปกินไปเว้าไปก็มีแม่เพิ่นนั่งอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจบ่ว่า บ่ว่าสิเจอเรื่องร้ายๆบ่ว่าอิหยังก็ตามแต่ก็ขอให้น้องได้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้ขอให้น้องโด่งดังในสายในการเดินทางสายนี้ให้ราบรื่นอย่ามีอุปสรรคหรือว่าอย่ามีอิหยังมากีดขวางเด้อค่ะเพื่อนๆคะกะฮักแล้วฮักเลยเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าอย่าลืมเด้อค่ะ เก้าโมงทางเมืองไทยเก้าโมงเช้าพร้อมกันเด้อค่ะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าทางยุโรปก็สิ ประมาณตีสามตีสี่ก็สิเช้ามืดแต่ว่าเมืองไทยนี่เก้าโมงเช้า คอยชมคอยติดตามกันนึ่งข้าวให้พ่อแน่ไปหนุนไปดัน ให้ ผ่านหนึ่งล้านวิวภายในหนึ่งวันหรือว่าก่อนหนึ่งวันให้เพิ่นได้ทะลุหนึ่งล้านวิวเร็วๆเด้อพี่น้องค่ะเว้าแล้วก็ไปค่ะไปเตรียมถาฟังนำกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ